สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกกะหล่ำปลีใส่กระถางกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็น กะหล่ำปลีอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี ทุกวันนี้ใครนะครับ อยากปลูก พืชผักที่รับประทานเองต้องปลูกแบบนี้นะครับ เราบอกทุกขั้นตอนนะครับวันนี้ครับ ขั้นตอนเตรียมดินเราก็จะบอกนะครับ กำจัดศัตรูพืชเราก็จะบอก ศัตรูพืชที่เป็นแมลง เราต้องใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ กำจัด นี่คือผลงานนะครับเราจะบอกขั้นตอนทุกขั้นตอนท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับ กะหล่ำปลีทั่วๆไปที่เราซื้อหาได้มีถาดเป็นหลุมสามารถเพาะต้นกล้าได้หรือใครจะใช้วัสดุอื่นก็ได้นะครับ เตรียมดินดินต้องเป็นดินร่วนแล้วก็ชุ่มน้ำ นะครับ แล้วก็เท เมล็ดกะหล่ำปลี ลงถาดหรือลงภาชนะ อะไรก็ได้เตรียมดินเตรียมกระถางเรียบร้อย ดินต้อง ร่วนซุยอย่างดีนะครับเราผสมดินได้ดีแล้ว หน้าดินนะครับหนึ่งส่วนนะครับ ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนปุ๋ยคอกที่เย็นแล้วนานแล้วหนึ่งส่วนนะครับ ดินนะครับเราต้องใช้หน้าดินนะครับอย่างดีผสมกัน สามสี่ ส่วนใครมีแกลบดำก็ใส่ไปนะครับ เราไม่ เราไม่ใช้แบบตายตัวนะครับ สิ่งไหนที่หาได้เราก็นำมาเลยนะครับ ผสมกันให้เข้ากันเรียบร้อย ก็ตักใส่ กระถางเลยนะครับ พอเสร็จนะครับ ต้องฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับถ้าดินเรายังแห้งอยู่ ให้ชุ่มเลยนะครับ ฉีดน้ำพ่นน้ำให้ชุ่มเลย เราจะปลูกกี่กระถางก็ได้ ตามความสามารถนะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับประมาณยี่สิบวันนะครับ ประมาณยี่สิบวันเราเพาะไว้ เราก็บีบขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับก็ทำการปลูกเลยนะครับ ปลูกก็ไม่ยากนะครับก็แหวกดินแล้วก็ปลูกลงไปเลยอย่ากดให้แน่นเกินไปนะครับ นะครับ แล้วก็ปลูกให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ เนื้อที่หน้าบ้านข้างบ้านรั้วบ้านสามารถตั้งเป็นไม้ประดับได้ รับประทานปลอดสารพิษ พอปลูกเสร็จนะครับพอปลูกเสร็จก็ฟางมีฟางหรือมีอะไรมาคลุมที่หน้าดินหน่อย นะครับฟางละเอียดนะครับ คลุมที่หน้าดินเรียบร้อยนะครับก็ ฉีดน้ำพ่นให้ชุ่มทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ นะครับให้เต็มพื้นที่ หน้าหน้ากระถางของเรานะครับฉีดพ่น เพื่อกันดินเซาะน้ำเซาะดิน ที่เราใส่กระถางไม่ดิน ที่อยู่ในกระถาง เซาะออก เราใส่ปุ๋ย ที่เป็นอินทรีย์ก็จะได้ อุ้ม ได้ฉีดพ่นลงไปก็อุ้มน้ำได้ดีนะครับ เพราะเราใช้ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยหมักน้ำนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ย ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วรวม รวมกับเราเพาะประมาณยี่สิบกว่าก็เป็นเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะครับ การใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่เราเห็นคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราต้องฉีดพ่นหรือราดลงไปเลยนะครับ ที่เราเห็นปุ๋ยหมักมูลไก่นะครับ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมใส่น้ำนะครับ น้ำของเรายี่สิบลิตร แล้วก็รดราดไปให้ทั่ว จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับ ทุกเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชม ทำไมสวยแบบนี้ก็ต้องฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชม กันแมลงต้อง ใช้น้ำส้มควันไม้ ฉีดพ่นนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับผ่านไปแล้วนะครับสองเดือนนะครับ สองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆนะครับท่านผู้ชม สวยงามแบบนี้นะครับ รวมกับเราเพาะนะครับเกือบเดือนก็เกือบสามเดือนแล้วนะครับ นะครับ เราทำเราปลูกแบบนี้นะครับถ้ามันโตเราก็ขยับออกนะครับ กำลังห่อนะครับสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับเนี่ย ถ้าระยะนี้ก็ถึงสี่เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมห่อสวยงามมากนะครับ สี่เดือนแล้วท่านผู้ชม รับประทานได้นะครับเนี่ย สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ง่ายนะครับท่านผู้ชมใครอยากปลูกใครอยากทำเชิญทำได้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำเสนอท่านผู้ชมด้วยคลิปนะครับที่ทำแต่ต้นจน ได้สำเร็จนะครับ ช่วยท่านติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมรับชมอีกนะครับ สาระน่ารู้นะครับ ที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมต่อๆไปนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ